สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีเข้ามาใหม่อีกลำนะครับผม เป็นเจ้าไฮแลนเดอร์นะครับปี 04 นะครับผม สภาพก็ส่งเข้าประกวดได้เลยนะครับ1ในพันเลยนะครับท้าเลยนะครับคันนี้สภาพ1ในพันนะครับผม เป็นตัวนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ABS Airbag นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ ลูกค้า FC ท่านไหนนะครับที่สั่งไว้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เลยนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับ สีสันสวยงามตรงปกนะครับผม ค่อยๆดูกันนะครับ ผิวพรรณ ออร่านะครับ ผิวพรรณสวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ ผิวพรรณสวยงามนะครับ ผิวพรรณสวยงามนะครับ ผิวพรรณสวยงาม ได้รถเดิมๆสภาพนี้นะครับ หายากกว่าตังนะครับ สีสันสวยงามนะครับ หุ่นทรงสวยนะครับ บรรยายไม่ออกเลยครับ สวยสวยเกิน ดูตะเข็บดูอาร์คนะครับ ดูซอกหลืบนะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามภายนอกภายในสวยงามนะครับ สติกเกอร์รางเรืองตามปีนะครับ สีสันสวยงามนะครับ รถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ เช่นเดิมนะครับผม มันคือมาตรฐานของผมนะครับ รถไม่ชนไม่คว่ำสวยงามออร่านะครับ มันคือมาตรฐานของประหยัดยนต์นะครับ ดูรถที่อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์นะครับผม สวยงามนะครับ มีผ้าใบนะครับ มีผ้าใบตีนตุ๊กแกนะครับ ไม่ชอบก็ออกครับ สวยงามนะครับเกียร์ออโต้ run smooth นะครับ รถใช้งานมาแล้วประมาณ 200,000 กมนะครับ เดี๋ยว เข้าไปชมภายในกันนะครับ กระจกเดิมนะครับ กระจกเดิม สวยงามนะครับ ทุกอลู ทุกตารางนิ้วนะครับ สวยงามชัดเจนมากนะครับ ท่านไปดูที่ไหนไม่จบนะครับ มาตรงนี้จบแน่นอนนะครับ สวยงามนะครับ กระจกแท้ทุกบานนะครับ ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ ไม่มีเปลี่ยนกระจกมานะฮะนี่กระจกแท้ ทุกบานเลยนะครับ ไม่เคยเคลมนะครับ ไม่เคยเคลมไม่เคยเคลียร์สีนะครับรถบ้านนะครับผม รถบ้านนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ Highlander ปี 04 นะครับ เครื่อง Direct Injection นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เบรก ABS ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่นะครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้เลยนะครับ ทางไกลสบายนะครับ ไม่ร้อนไม่ดันนะครับ ขับขี่ smooth นะครับ เกียร์ออโต้ run smooth นะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ เดี๋ยวชมภายในกันครับ จากห้องโดยสารเลยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเหมือนตัวท็อปแล้วนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ ขึ้นทรงนะครับ ออร่านะครับ ฝ้าเพดานนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ พรมสะอาดนะครับ อันนี้ดูได้เลยครับ รถใช้รักษาดีมากนะครับพรมสะอาดดูพรมก็รู้แล้วครับ นิสัยของเจ้าของเดิมนะครับ ใช้มาแบบไหนดูพรมก็รู้แล้วครับ จกไฟฟ้าขึ้นลงคล่องตัวนะครับ พรมสะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับ ทุกหลืบนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ สวยงามนะครับ โอ้เม็ดอาร์คนะครับ สวยงามนะครับ แน่นนะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานมาแล้วนะครับ 270,000 กม.นะครับ งานมาแล้ว 270,000 กม.นะครับ ช่องแอร์นะครับ คอนโซลกลางสวยนะครับ ผิวพรรณดีนะครับ จอทีวีใช้งานได้นะครับ เกียร์ออโต้ run smooth นะครับ ABS Airbag นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เบาะหนังสวยนะครับ ขึ้นทรงนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องดีมากนะครับ ทางไกลสบายนะครับ ไม่ร้อนไม่ดันนะครับ เครื่องดีมากแห้งๆนะครับ แห้งๆ QC อยู่ครบนะครับ คานสวยนะครับ ไม่มีชนนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ จากโรงงานสแตนเล่ทั้งคู่เลยนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เพจเดิมหมุดเดิมนะครับ สวยงามนะครับ ABS นะฮะ สวยงามนะครับ ใครได้ไปถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู feeling ในการขับขี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับ run smooth นะครับ สภาพน้องป้ายแดงเลยนะครับ สภาพปีอาจจะสูงหน่อยนะครับ แต่สภาพน้องป้ายแดงนะครับ feeling ในการขับขี่ยังได้ป้ายแดงอยู่นะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ เปลี่ยนเกียร์นิ่มๆแล้วนะครับ เปลี่ยนเกียร์นิ่มๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับผม เครื่องดีมากนะครับ อารมณ์ในการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับผม feeling ในการขับขี่ก็เหมือนรถน้องๆป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมขี่ดีมากครับขี่ดีมากนะครับ smooth มากเลยนะฮะ ถนนเราไม่อำนวยเท่าไหร่นะครับ ถนนเราแคบนะครับ การรีวิวอาจจะได้ไม่เต็มที่ในการขับขี่นะครับผม เครื่องดีมากนะครับ ไม่ร้อนไม่ดันทางไกลสบายนะครับ ไม่ร้อนไม่ดันทางไกลสบายนะครับ ใครได้ไปนะครับคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ FC ท่านไหนมาจบทุกคนนะครับ จบทุกท่านนะครับ เตรียมพวงมาลัยขึ้นมาคล้องแม่ย่านางกลับบ้านได้เลยนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังจริง ๆ นะครับ ผม เดี๋ยวเราไป ฟังราคาอันน่ารักกันนะครับ สวยงามนะครับออร่านะครับ สวยงามออร่าสภาพนี้นะครับ1 ใน 1,000เลยนะฮะหายากมากนะครับ ถนนไม่อำนวยในการลองรถนะครับ เดี๋ยวกลับไปฟังราคากันครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ คุณลูกค้า FC ที่ติดตามอยู่นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคเหนือสุดภาคใต้สุด นะครับ นั่งเครื่องมาได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้นั่งเครื่องมาได้เลยนะครับ บอกคำเดียวไม่ผิดหวังนะครับ ท่านจะมาจากไหน นะครับ จบแน่นอนนะครับคันนี้มาไกลขนาดไหนก็จบนะครับ คุณภาพ นะครับ ผมไม่ร้อนไม่ดันนะครับ เกียร์ออโต้ run smooth นิ่มนวลนะครับ ผม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ ไม่ร้อนไม่ดันนะครับ ออร่าสุดๆนะครับ หายากกว่าตังนะครับรถรุ่นนี้สภาพนี้นะครับ มันหายากกว่าตังครับ เสนอราคาอยู่ที่นะครับ เสนอราคาอยู่ที่ 228,000 บาทนะครับ 228,000 บาทนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ดูรถที่อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับ